เป็นไงบ้างคะ
พราวไนท์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกที่มาทำงานร่วมกับ JSL นะคะ ซึ่งจริงๆ JSL ก็เป็นสิ่งที่ใครๆก็ฝันอยากจะทำงานร่วมมาหลายคน พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็ดีใจมากเลยสำหรับรายการนี้ เพราะว่าพราว ไนท์เนี่ยจริงๆเป็นรายการที่เป็นรายการผู้หญิง เพราะจะมีผู้หญิงอยู่สาม สาม สามคนนะคะในในในรายการนะสามสี่คนในรายการนะคะ แล้วแต่ละคนก็รับหน้าที่ต่างๆกันไปนะคะพี่จะรับหน้าที่ในช่วงของ Proud Talk นะคะ Proud to Talk นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่กับคุณนุ่น รายการของเรานี่ถือว่าเป็นรายการผู้หญิงที่มีสาระนะคะ ตอบโจทย์ผู้หญิงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็จะพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็จะมีการดูดวงดูฮวงจุ้ยด้วยนะคะ ซึ่งแทรกไปเพราะเป็นสิ่งที่ผู้หญิงชอบนะคะนะคะครั้งครั้งแรกเอ่อ on air ไปก็ได้รับการตอบรับดี คุณวูดดี้เราสัมภาษณ์คุณวูดดี้นะคะ
แล้วพวกแฟนคลับเขาว่ายังไงบ้างคะพี่ตั๊ก
แฟนคลับพี่เหรอเขาตามดู
ดูกันแบบเหนียวแน่นมาก
แฟนคลับเอ่อแฟนคลับพี่เขาก็จะถามว่าพี่ตั๊กจะไปทำอะไรรายการอะไร ตอนแรกพี่ก็ยังบอกใครไม่ได้ ซึ่งจริงๆเราก็งานจะเริ่มออกมาตอนช่วงปีใหม่เนี่ยนะคะ ก็คือวันที่สี่ก็เป็นเทปแรก แล้วก็จะมีรายการอื่นด้วยนะคะ ของของค่ายอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนคลับก็จะถามกันตั้งแต่ปีแล้วว่าไม่ไม่ได้เจอพี่ตั๊กเลยไม่ได้ดู เราก็เลยบอกอดใจรอนิดนึงได้ดูแน่นอนนะคะ
อัปเดตงานพี่ตั๊กนิดนึงว่าปีนี้จะรับอะไรเพิ่มบ้างไหมคะ
ปีนี้พี่บอกแล้วเป็นปีที่พี่หนักใจมาก
เพราะว่า
นะคะเพราะว่าพี่เหนื่อยมาก งานเยอะมาก ก็เพิ่งปฏิเสธละครไปนะคะ ละครสี่เรื่อง ละครสี่เรื่องไม่มีสิทธิ์จะรับได้ อาทิตย์หนึ่งมันมีเจ็ดวันนะนะ ถ้าเราเรารับของคุณแอนทองผสมไปเรื่องหนึ่งสามีตีตรานะคะ ก็ก็สามวันแล้วสามวันแล้วแล้วพี่มีรายการของตัวเองด้วยนะคะ ทางอีกช่องหนึ่ง แล้วก็รับรายการให้แกรมมี่อีกสองรายการ แล้วทำให้ JSL ด้วย แล้วกำลังจะมีช่องเก้าอีก จริงๆช่องเก้าเนี่ยสี่รายการทั้งหมดที่ติดต่อมานะคะ แต่ทำจริงๆก็คงได้แค่สองรายการ ยังมีอีกเดี๋ยวรอให้เจ้าของรายการเขาเปิดเผย เปิดเองกันละกัน เพราะนั้นเป็นปีที่เหนื่อยมากในรอบสิบปีที่ผ่านมา
เหนื่อยนี่เพราะว่าไม่รู้จะปฏิเสธยังไง
ใช่ใช่เหนื่อยเพราะว่าเราก็แยกร่างตัวเองลำบากนะ คนนี้ก็ก็รัก คนนี้ก็ชอบกันก็โอ้ไม่รู้จะทำไง
หนักใจ
หนักใจอะหนักใจหนักใจมาก
กลัวเขาจะโกรธด้วย
กลัวจะโกรธว่าเอ๊ะแหมบอกแล้วไม่ยอมมาทำอะไรเงี้ยหนักใจหนักใจ
แล้วอย่างนี้บรรดาคนที่ติดต่อเข้ามาเขาว่ายังไงบ้างอะคะ
ก็ส่วนมากก็อยากให้เราทำอะนะ แต่ว่าเราก็แบ่งรับแบ่งสู้ก็มีละครบางเรื่องโหเสียดายมากเลย พอรับไม่ได้แล้วเสียดายบางทีบทมันดีดีบทมันดี ก็ต้องก็ต้องเราก็โลภไม่ได้นะ เราก็ต้องพอดีพอดีของเรานะ จะไปโลภเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้งกมันก็ไม่ได้ เอาพอดีเราเดี๋ยวเราแย่นะร่างกายจะจะไม่ไหว
ค่ะถือว่าได้โชว์สามารถความอยากศักยภาพการเป็นพิธีกรเดี่ยวแบบเต็มที่เลยไหมคะครั้งนี้
<laughs> ได้ได้โชว์เต็มที่หลังจากที่ไม่ได้โชว์มานานนะก็เต็มที่อ่ะเหนื่อยดีมันดีบางทีงงเหมือนกันนะ โอ้ เฮ้ยเราทำอะไรเยอะไปเปล่าน้อยไปเปล่าก็ต้องบอกบอกทีมงานกับเจ้าของรายการบอกว่าต้องบอกนะเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำนานแล้วไอ้ทอล์กเนี่ยพี่ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะก็ดี
ถือว่าท้าทายเหมือนกันไหมคะพี่ตาขาเพราะว่าไม่ได้ทำนานอย่างนี้กลับมาทำมันถือว่าท้าทายสุดๆเลยไหมคะ
มันก็ท้าทายนะแต่ว่าท้าทายกับการได้ไปร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆมากกว่าแต่นี่อย่างอย่างรุ่นเราเราทำงานมานานนะเราก็เคาะแป๊บเดียวก็ก็พอได้เคาะสนิมนิดนึงก็พอได้
ก็ยังไงก็ยังมีแบบว่าความสามารถส่วนตัวเป็นพิเศษอยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่แคร์อะไรอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะคะ ได้ไหม
โอเคไหมคะขอเดียวนิดนึงขอเดียวนิดนึง
โอเคไหมนะ
ตั้งค่ะขอเดียว